ว้าวสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนาย Yoshi Hikaru นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's World นั่นเองนะครับ เย่ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมFive Nights at Freddy's World ที่หลายๆคนร้องขอกันมายาวนานนะที่ผมเคยเอาไปบอกว่าเฮ้ยผมจะเล่นเกมนี้แบบแนวไหนดีระหว่างภาคกับเล่นแบบธรรมดาใช่ไหมครับแต่ที่นี่ผมเห็นสกอตเขาประกาศว่าตัวเกมนี้เนี่ยเขาจะปล่อยให้โหลดและเล่นฟรีใช่ไหมซึ่งเขาจะเอาเกมนี้ไปทำแบบ 3D ให้หมดเลยนะซึ่งเดี๋ยวผมก็เลยตัดสินใจว่าผมไอ้ส่วนภาคนี้เนี่ยผมจะไปทำแบบ 3D ส่วนไอ้เล่นแบบปกติเนี่ยเรามาเล่นแบบ8 บิตกันดีกว่านะครับโอเคเรามาเล่น save เก่าของผมผมจะเล่น save ทับไปเลยดีกว่าอ่ะ yes ไปเลยฮะอ้าวแบบไหน Adventure ครับนะเราเล่นแบบไหน Hardcore ครับนะเราเป็นคนที่ เก่งครับนะส่วนเซตที่ผมจะเลือกนั้นก็คือเซตนี้เลยครับผมเนี่ย Mangle นะสี่ทีมแรกก่อนนะ Mangle อันแรกนะฮะแล้วก็ Bonnie แล้วก็ Foxy แล้วก็ Toy Chica เซตที่ 2 หรือทีมที่ 2 นะครับนะผมก็จะเอา Freddy นะครับนะแล้วก็ Chica and Toy Bonnie ไอ Toy Freddy and Toy Bonnie นะ Toy Freddy กับ Toy Bonnie เป็นเซตที่ 2 นะครับนะโอเค นะเฟสแบ็กก็บอกว่าว้าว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 อะไรมานี้ก็ช่างมันครับเราก็ อันนี้ผมไม่ได้เล่นในเรื่องนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวผมรอตัว 3D เลยทีเดียวดีกว่าเลยนะครับก็ในเรื่องก็ทั่วไปนะครับนะเราเป็นนักผจญภัยที่จะมากอบกู้โลกแห่งFive Nights at Freddy's World นะ Ender 101 นี่ก็ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ดีนะEnder 01กับ02เป็นตัวละครที่ดีมากเลยนะครับนะอ่ะเราอยู่ในเกมแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเล่นกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวรอเสียเวลาเลยนะครับตอนนี้เราก็ไปหาตี monster ก่อนครับนะอุ้ยเจอ 3 ตัวเลยว่ะ3ตัวเอากัดของบันนี่ไปโอ้โหโดน3ตัวกัดของบันนี่โดน3ตัวตะขอเกี่ยวของ Mangle ไปปิดท้ายครับตัวมาแล้วตัวหนึ่งครับโอ้โหตะขอเกี่ยวของ Foxy ไปครับนะเฮาวอเตอร์ไปของ Toy Chica ปิดท้ายโอ้โห สุดยอดไปเลยนี่ครับเขาเรียกว่าทีมเวิร์กนะจัดเซตให้มันดีๆครับนะไม่นี่ hardcore mode นะเนี่ยไม่ใช่ easy นะครับนะ easy ไม่มีครับโหมดนี้เกมนี้นะ เราก็เดินหาไปนะครับนะเราจะเอาให้เวลสูงก่อนแล้วค่อยเดินไปหาเฟสแบร์นะไม่ต้องมา spoil ว่าเฟสแบร์อยู่ไหนผมรู้หมดแล้วนะครับนะผมเล่นจบมาแล้วนะตะขอเกี่ยวของ Mangle ไปนะแล้วก็เอา Water House ของ Toy Chica ไปไม่เป็นไรเลยว่ะกัดของบันนี่ตัว2ตัวครับตะขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ครับโอ้ยโดนกัดพิษโดนกัดพิษโอ้โอ้โดนกัดพิษโอ้โหตะขอเกี่ยวของ Mangle ไปครับเอาเด้เอาเด้อุ้ย อุ้ยตายเปลี่ยนทีมเอานี่เนี่ยไมค์ของเฟดดี้ไปเอาไมค์ของ Toy Freddy ตามไปอีกทีหนึ่งโอ้มันกัดพิษว่ะเอา Party Time ของชิก้าไปครับนะแล้วก็อันนี้อะไรกับดักกัดแม่งเลยครับหมันไส้นะฮะงับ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 โอ้โหแรงไหมเนี่ย Happy Time เนี่ย Happy Birthday to you Happy นี่เลย Happy Birthday to you Happy Set อ๋อเดี๋ยวโอ้พาไม่ทันว่ะโอ้ยเหลือ2ตัวว่ะเอาตะขอเกี่ยวของ Foxy ไปนะแล้วก็คัพเค้กฮิวหน่อย คัพเค้กฮิวหน่อยโอ้โหฮิวแค่เนี้ย แม่งตีแรงอะบอกเลยนะโอ้แม่งโอ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีแรงว่ะ เฮ้ยเอาตะขอเกี่ยวไปเอ้าพากันตายเหรอวะเอาตะนี่เลย Water House เอาตายโอ้โห Toy Chica ปิดท้ายว่ะโอ้โห ไม่ธรรมดานะบอกเลยบท โหมดนี้เล่นยากนะบอกเลยโอ้โหโหเลยนะถิ่นเนี่ยโหเลยเราเก็บเวลแถวๆนี้ดีกว่านะครับนะอย่าเพิ่งไปไหนไกล มันโหดมันโหดมันโหดนะมันโหดดุร้ายดุดันนะดุดันนี่คุณนะคำนี้เนี่ยของคุณครูนะกัดอุ้ยกัดโดนสองตัวของบันนี่ตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ไปนะริเวอร์เดย์เพิ่ม status ก่อนนะครับนะตะขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ไปโอ้โหตายเลยว่ะเอาเดเอาเดทีมเวิร์กเราดี เอาอะไรทีมเวิร์กเราดีตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ตามแล้วก็กัดของเฟดดี้ไม่ใช่เด็กของบันนี่ครับโอ้โหตายเลยครับ สุดยอดไปเลยทีมเวิร์กเราดีฮะ แม่นี่ทีมเวิร์กเราดีครับสุดยอดไปเลยครับนะเซตนี้นี่ผมเป็นคนที่เล่นมาตั้งแต่เซตแรกๆเลยนะตอนนี้เรามี10 บาทแล้วใช่ไหมแล้วก็เล่นอ้าวไม่ทันเลยว่ะ เอาตะขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ไปกินก่อนครับกัดของบันนี่ตามไปตัว2ตัวครับนะฮะแล้วก็ตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ปิดท้ายตายไปตัวนึงครับนะฮะแล้วก็ House Water หรือ Water House ไปครับโดน2ตัวตายกันเลยทีเดียวครับโอ้โห สุดยอดไปเลย อ่ะเรามาเล่น ตกปลาของดีๆกันดีกว่าดีๆที่ไม่ใช่ดีๆนี่มันเอาไว้ดีๆนะดีๆจะเรียกว่าดีๆก็ได้นะโอเคเราต้องเอาไข่มุกมาให้ได้ใช่ไหมครับ เรื่องเอาไข่มุกนี่ผมถนัดเลยฮะเพราะผมเอามุกมาประจำไม่ใช่โอ้ย กูกำลังพูดอวดเก่งอยู่ซะดีๆเลยอะ <laughs> โอ้เสียตังค์อ่ะเสียตังค์เลยบอกเลยเอาตรงนี้แม่งมีของมาให้เฉยเลย เอาขอบคุณครับเฮ้ยเราได้เล่นต่อเว้ยเอาต่อเอาต่อเว้ยเอาต่อเว้ยเล่นต่อเฮียเล่นต่อเอาให้ได้เอาให้ได้บอกเลยเอาให้ได้ โอ้โหไข่มุกแม่งวิ่งเร็วว่ะ โอ้โหไข่มุกแม่งวิ่งเร็วเลยว่ะ กัดระยะไปดูตรงนี้แม่งมีเปลี่ยนทิศทางไหมเปลี่ยนทิศทางเบ็ดเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเอาเลยนี่แหละโอ้โหเกือบไปแล้ว Springtrap นะ Cutter in a Poison นะ เราได้ตังค์มาบานเลย100 กว่าบาทเองซื้อของหน่อยเฮีย ผมเอาผึ้งตัวเนี้ยจะช่วยเราตีนะครับนะซื้อมานะ Look into my eyes มองที่ดวงตาของฉันเซ่กูไม่มองหรอกนะอ้าวเจอนอนน็อตนอนน็อตว่าไงนอนน็อตจะขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ไปจะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ตามไปอีกทีนึงกัดของบันนี่ตามไปแล้วก็นะวอเตอร์เฮาส์นะฮะของทอยชิก้าไปนะยังไม่เป็นผลเลยเลยเฮ้ยมันกัดพิษโอ้ยมันกัดพิษโอ้ยมันกัดพิษ ตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ไป ตะขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ไปแล้วพึ่งต่อยตามตาอีกทีนึงโอ้โห ดุดันนะดุดัน นะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ใช่ผมนี่บอกเลยว่าเล่นลำบากมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเก็บเวลให้ตัวละครเยอะๆก่อนนะครับ เราจะเดินไปเอา item ก่อนเอา skill นะเอา skill เดินไปแถวๆนี้แหละครับแล้วก็จะได้ skill เองนะครับนะ เฮ้ยตรงนู้นมันมีของว่าเอามันอยู่นี่ครับอ้าว กูยังไม่ได้ทันตีเลยเนี่ยพึ่งแม่งตีคนเดียวเลยโอ้ยไอ้นักเลงไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเอาเลยเว้ยสู้ไอ้สู้สู้สู้เอาดิสู้ตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ตามไปอุ้ยมัน jump scare มันจับมันกรีดใส่มันโหดมันโหดเอาพึ่งกูยิงอย่างเดียวพึ่งกูยิงเลยครับนะเปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีมโอ้โหเอาไมค์ของทอยเฟดดี้ไปครับนะเอา Party Time ของชิก้าไปเอาไมค์ของเฟดดี้ไปตามอีกทีนึงนะครับนะเอายังไงเหลือแค่ทอยบันนี่ที่ต้องโจมตีครับเอานี่เลยกับดักไปงับมันงับโอ้ยมันตีแรงมันตีแรงโอ้โห เอาสิเรามีเซตที่ดีครับนะเอาสิเอานี่เลย Best Jam Best Jam นะแล้วก็นี่เลย Happy นะ Happy Birthday to you นี่เลยลูกบอลเพื่อฉันชีวิตเพื่อเธออ้าวเจอ jump scare กลับครับมึงอยู่ชั่วคราวแน่งานนี้เป็ดบันนี่กัดเข้าไปครับตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ตามไปอีกทีนึงนะครับนะแล้วก็วอเตอร์เฮาส์นะฮะตายไหมไม่เป็นผลครับโอ้โห ดูดันเลยดูดันอุ้ยเอาไม้ของทอยบันนี่ไอ้ทอยเฟดดี้ไปเอาไม้ของเฟดดี้ไปปิดท้ายครับโอ้โหพากไม่ทันกันเลยทีเดียวกูเหนื่อยครับ <laughs> โอ้ยได้ตั้ง400 EXP แน่ ไม่ธรรมดานะบอกเลย เอ้า เจอ character ครับใครเอ้าโอ้ไอเมลอนไอเมลอน <laughs> ไอชิก้าเมลอนหรือแฟนทอมชิก้านั่นเองนะครับนะเอาเนวอเตอร์เมลอนตามไปอีกทีนึงเอาฮอตชีสไปนะโอ้ยรถพวบๆครับเดินฮอตชีสที่อยู่บนพื้นครับนะโอ้ยเอาเดเอาเดเปลี่ยนทีมครับเปลี่ยนทีมเอานี่เลย Party Time ไป Party Time โอ้ยรถแค่นี้เอง อ๋อเอาไมค์ของเฟดดี้ไปให้ไปเลยครับนะเอาไมค์ของทอยเฟดดี้ตามไปอีกทีนึงนะครับโอ้ยทอยวันนี้ตายแล้วว่ะเปลี่ยนเซตครับเปลี่ยนเซต ลูกบอลหันษาชีวิตเธอของแมงเกอร์ครับนะได้อะไรครับได้ jump scare ครับเอาลี่เอาลี่เกี่ยวของฟ็อกซี่ไปวอเตอร์เมลอนของทอยชิก้าปิดท้ายครับสุดยอดไปเลยเราได้ตัวละครใหม่มาแล้วก็คือ แฟนทอมชิก้านั่นเองนะครับนะแม่อย่างรวดเร็วเลยครับแล้วก็ได้ item มาแล้วนะครับนะ ใส่สิครับรออะไรนี่ชิก้าครับ Let's eat สุดยอดไปเลยโอ้ตายแล้ว นะโอเค โอ้ยเอาเจอหอยทากนะตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ไปกัดของบันนี่ไปโดน2ตัวเลยนะฮะบันนี่เอาต่อไปฟ็อกซี่ฟ็อกซี่จะขอเกี่ยวโดน2ตัวครับ เฮาวอเตอร์เมลอนนะเอ้ยเฮาวอเตอร์เฮาโอ้ไปติด ไม่เอา เรียบ โอ้ยคุณลืมหมดแล้วโหพาไม่ทันนะฮะ บอกแล้วว่าผมนี่เทพจิมๆเลยบอกเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาของตรงนี้กันดีกว่าคืออะไรครับ ได้ defense ใส่ defense สิรออะไร นะ Funtime Foxy นะก็คือ Foxy รุ่น2นะก็คือ Mangle นะก็คือ Mangle เป็นชื่อตอนรุ่นพังนะเป็นชื่อตอนรุ่นพังนะแต่ถ้าเป็นรุ่นแบบธรรมดาก็ อ้าวกูยังอธิบายไม่จบเลยเจอแล้วนะเย่ แม่ก็คือ Funtime เป็นรุ่นของ Mangle ที่สมบูรณ์แบบนะมันจะชื่อว่า Funtime นะโอเคเรา warp มาตรงนี้เลยไปเล่นตกปลากันต่อครับ ขอตกปลาแล้วครับเฮีย ทีนี้เราต้องรอดีๆครับ โอ้โหแม่งยากว่ะเฮ้ยเนี่ยจังหวะไอ้ปลาบ้าเอ้ย โอ้ไอ้เจ้าปลาบ้า โถ่เอ้ยโอเคเราไปหาเฟสแบร์กันดีกว่าเฟสแบร์เอ้ยเราซื้อของได้ยัง เราซื้อของเอ้ยเราซื้อนี่มาช่วยอีกทีหนึ่งทีนี้เรามีพึ่ง2ตัวแล้ว ช่วยมาโอ้แฟนทอมโอ้ไมโลเดตนะฮะโอ้ หัวโตเชียว โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาเฟสแบร์กัน เอ้า แม่มาขัดจังหวะคนหาเฟสแบร์นิสัยไม่ดีตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ไป กัดของบันนี่ไปปิดฉากจบเลยนะฮะ ได้30 EXP ไปนะฮะฟ็อกซี่ได้คนเดียวครับ <laughs> level up ไม่บ้าเอ้ยฟ็อกซี่ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้เนี่ย โอเค เราจะไปหาเฟสแบร์กันนะ เราจะอ้อมมาตรงนี้แล้วกันเนาะอ้อมมาอ้อมอ้อมปุ่มบังคับของเกมนี้บอกเลยว่ายังไม่ดีพอนะครับนะ ตรงนี้ทะลุได้ไหมทะลุไม่ได้สมาทำหอกอะไรวะนะ โอเค เอาตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ไปนะฮะ แล้วก็เฮาวอเตอร์ของทอยชิก้าไปไม่เป็นผลนะครับนะ กัดของบันนี่ไปปิดท้ายครับ แล้วก็ตะขอเกี่ยวของฟ็อกซี่แล้วก็พึ่งต่อยไปปิดท้ายอย่างที่เรียบร้อยเลยนะครับนะฮะ โอ้โห โอเคไปหาเฟสแบร์เฟสแบร์โอ้ในหาฉันเจอเนี่ยเยี่ยมไปเลยเนี่ยเป็นยังไงงั้นเหรออ๋อโอเคนะมันก็บ่นพึมพำไปครับว่าเรา มันก็ให้คำแนะนำมาให้เราหา item นะ ถ้าเราไม่สามารถจัดการตรงนี้ได้ก็ให้ไปหา item นะฮะ ตอนนี้มันก็บอกให้เราเข้าประตูต้นไม้ไปนะฮะ มันบอกให้เรามองหาประตูที่ต้นไม้ที่มันกระพริบนะฮะ ก็คือตรงนี้ไงกับต้นไม้มันกระพริบนะฮะ ก็คือประตู warp ไปสู่อีกดินแดนหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่เรายังเดี๋ยวค่อยไปฮะ เราไปหาของก่อน หาของหาของนะฮะ ผมจำได้ว่าแถวนี้มันเดินทะลุได้อะเท่าที่ผมจำได้นะ มันเดินทะลุได้แถวเนี้ย เท่าที่ผมจำได้อ้าวเจอเฉยเลยนะโทเทมไอ้หนูไอ้หนูบ้า ไอ้หนูสามชั้น กัดของบันนี่ไปวอเตอร์เฮาส์ไปปิดท้ายฮะไม่ธรรมดาบอกเลย น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง level up นะฮะไม่ใช่พี่นี่ไม่เก่งเลยนะฮะเนี่ย บอกเลย ตรงนี้มันทางเก่าแล้วเราจะไปนี่กันเนาะทะลุไปเลยดีกว่า เราจะเข้าต้นไม้กันเลยดีกว่าเนาะเราจะมาทะลุกันเลยทีเดียวครับ ไปสู่จัมสองกันจัมสองไปตะขอเกี่ยวของแมงเกอร์ไปวอเตอร์เฮาส์ไปนะตะขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ไปนะ แล้วก็กัดของบันนี่ไปตัวสามตัวครับ โอ้โห damage นี่แรงมาก เปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซตบ้างนะ เดี๋ยวเซตนี้งอนนะ โอเค เอาดนตรีของทอยบันนี่ไปฮะ Party Time ของชิก้าไป แล้วก็เอาไมค์ของเฟดดี้ไปฮะ แล้วก็ Speed Sun เอ้ย Speed Sound นะฮะแม่เพิ่มการโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับนะ เอาสิอุ้ยอุ้ยตายตาย เอาไมค์ของเฟดดี้ไปฮะ แล้วก็ Party Time ของชิก้าไป แล้วก็ไมค์ของเฟดพอเฟดดี้ไปครับ แล้วก็กับดักของทอยบันนี่ครับ โอ้โห ปิดท้ายครับ สุดยอดไปเลยครับงานนี้แหม level up แค่ตัวเองกับเซตนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปลงข้างล่างกันดีกว่าครับนะ ไปลงข้างล่างกันยาวๆครับ ลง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  ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยหลายคนบอกว่ามันมีจบหลายแบบครับ ก็คือเอาจริงๆอ่ะ คือจบธรรมดามีแค่ 2 แบบนะ แต่ถ้าจะจบแบบ Secret End เนี่ยมีอยู่หลายแบบนะ ที่จริงอ่ะสกอตเนี่ยเขาจะทำจบแบบอยู่ 2 แบบก็คือ normal mode กับ hardcore mode ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยตัวเกมของสกอตเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับนะ มันมีจบแบบ End Secret ก็คือจบแบบลับๆนั่นเองนะครับนะ ก็คือมันจะมีจบแบบธรรมดากับจบ End Secret นั่นเองก็คือแยกกันหน่อยนะครับนะ ตามนั้นนะครับนะก็เอาไว้เล่นนอกรอบแล้วกันว่า End Secret เนี่ยนะครับนะ โอเคเฟสแบร์เราเปิด jump สองตรงนี้เลยดีกว่าครับ เย่ไปหาเฟสแบร์เอาเจอเฟสแบร์ต้องมาเจอนี่ก่อนไอ้นอนน็อตนะนอนน็อตเจอวอเตอร์เฮาส์ไปวอเตอร์เฮาส์ไม่ได้ผลครับกัดของมันนี่ไปยังไม่เป็นผลครับ แต่ขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ยังไม่เป็นผลอีกโอ้โหอ้าวแต่พึ่งตีตายว่ะครับ <laughs> บ้าเอ้ย อ้าวเจอตัวละครใหม่เฉยเลยใครครับ แฟนทอมบอลลูนบอยเอาสิสู้กับสู้เอาดิเอาเลยลูกบอลหันษาชีวิตเพื่อเธอครับนะลูกบอลหันษาชีวิตเพื่อเธอเป็นไรโอ้โหเพิ่ม status ให้กับพวกเรานะครับ3อันเลยครับ เจอเฮาวอเตอร์ไปครับไม่เป็นผลเลยครับโอ้โห ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ไปลูกบอลหันษาชีวิตเพื่อเธอของแบงเกอร์ไปครับคืออะไร jump scare กัดของบันนี่ไปอีกทีนึงครับไม่เป็นผลอีกทีครับโอ้โหพึ่งก็ช่วยกันต่อยครับตอนนี้เพิ่ม status ไปให้เป็น3ขีดเลยครับโอ้โหเอาลูกบอลหันษาชีวิตเพื่อเธอไปของแบงเกอร์ครับได้เลยครับได้กับดักมากัดครับโอ้โหเอานี่เลยเบสแจมเบสแจมโอ้โหตีแรงเอาบันนี่ตายบันนี่ตายวัด อะไรวะเนี่ยเอาคัพเค้กฮิลคัพเค้กฮิลเอาลูกบอลหันษาชีวิตเพื่อเธอต่อครับลูกบอลหันษาคืออะไรโอ้ยฮอตชีสตายครับโดนฮอตชีสตายครับโอ้โห อ้าว level up ให้กับบันนี่เฉยเลยได้ตัวละครใหม่แล้วเป็นไงใหม่ไม่ธรรมดาแล้วบอกเลยอ่ะคุยกับเฟสแบ็กเกรซเยี่ยมมากไปเลยนายทำได้ดีมากแล้ว blah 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 นะฮะมันบอกว่าฉันคิดว่า monster แถวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายมากพอเกินไปนะWonderful time blah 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 มันบอกว่าถ้าเราต้องการ item ก็ให้เราหาแถวๆนั้นเอานะครับมันก็บอกใบให้เราไปหาของถ้าเราสู้ไม่ได้นะครับนะมันก็บอกว่าในแถวนี้มีถ้ำด้วยนะก็ถ้าอยากจะไปหาของก็ลง dungeon ในถ้ำเอาโอเคถ้ำก็อยู่แถวๆนี้แหละครับนะแล้วมาเจอหนอนน็อตอีกแล้วกัดของบันนี่ไปวอเตอร์เฮาส์ของทอยชิก้าไปไม่เป็นผลครับแต่ขอเกี่ยวของฟ็อกซี่ไปครับแล้วก็ลูกบอลหันษาชีวิตเพื่อเธอของแมงเกอร์นะครับนะได้อะไรได้กับดักมาครับโอ้โหนี่ไงกัดกัดกัดเอาดิเอาดิโหนะบอกเลย เจอกัดของบันนี่ตามไปอีกทีนะครับแล้วก็ลูกบอลหันษาชีวิตเพื่อเธอของแมงเกอร์ครับคืออะไรอ๋อเพิ่ม status นะครับโอ้โหเจอพึ่งต่อยตายครับ มา สุดยอดไปเลยครับงานนี้นะฮะ ไม่ได้ตัวละครใหม่เว้ยนะเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันอีกรอบนึงครับตกปลาครับเราจะเอาตังค์ครับไม่ไหวครับช่วงนี้ยากจน แน่โอ้โห เล็งดีๆครับเล็งดีๆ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 โอ้ โอ้ไอปลาสีม่วงมันเดินมันว่ายน้ำช้าไปจับไอ้กดผิด กดผิด <laughs> โอ้ตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อที่ฮิวกันดีกว่าเรามี90 บาทใช่ไหมเอาเป็นว่าเราจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราพาละ2จำดีกว่านะครับนะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้กันหน้าเจอใหม่กับคลิปต่อไปกับเกม Five Nights at Freddy's World นั่นเองกับผมเอง Yoshi Hikaru กับโหมด Hardcore นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าอยากดูคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับอาจจะมีไร้สาระบ้างมีสาระบ้างนะครับก็ผ่านๆกันไปบ้างนะครับนะโอเคก็ขอตัวก่อนเลยครับไปกันหน้าเจอใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้
สวัสดีครับผมไงผมเองผมสติ๊กแอบนะครับโอ้เย่ นะวันนี้ผมก็จะมาโอ้วันนี้ขอมาเป็นคลิปแรกของผมแล้วกันเนาะนะครับผมจะมานั่งรีวิว live reaction กันนะครับ ซึ่งผมจะมา live reaction กับตัวอย่างเกม Five Nights at Freddy's World 1 เนี่ยเขาให้ไปตัวอย่างในเกม Five Nights at Freddy's World แล้วแต่ผมเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไร คือเกมอะไรมันเป็นแนวยังไงนะครับนะฮะและวันนี้ผมสปริงแท็บก็เพิ่งกลับมาจากธุระนะครับก็มาแย่งคอมคุณโยชิ เล่นนะครับนะฮะโอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกม Five Nights at Freddy's World เนี่ยมันคือเกมอะไรสปริงแท็บงงหมดเลยเนี่ยงงจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีใครอยู่ข้างๆไม่ ขอโทษขอโทษ โอ้ตกใจมึงมาจากไหนไอเตี้ย